ผีโพง ผีพื้นบ้านที่หลายคนเล่าว่าเห็นเป็นดวงไฟลอยกลางคืน บางคนบอกว่ามีแสงวูบวาบคล้ายคบไฟลอยไปตามท้องนาหรือชายป่า มักปรากฏในยามดึกสงัด ตำนานเล่าว่าผีโพงแท้จริงคือมนุษย์ที่เรียนคาถาอาคมผิดวิธี หรือบางรายถูกสาปให้กลายเป็นผีที่ต้องออกหากินตอนกลางคืน รูปร่างมักซูบผอม หน้าตาซีดเซียว แต่สิ่งที่เห็นบ่อยที่สุดคือไฟโพงที่ส่องออกมาจากร่างกาย ผีโพงเชื่อว่าชอบกินของโสโครก เลือด และอาหารคาว บางคนเล่าว่ามันจะเข้าไปขโมยอาหารในครัวบ้าน หรือบินผ่านทุ่งนา ทำให้คนตกใจคิดว่าไฟปริศนา แม้หลายคนอธิบายว่าแสงนั้นอาจเป็นเพียงไฟจากชาวบ้านหาปลา หรือแมลงเรืองแสงในยามค่ำ แต่สำหรับความเชื่อโบราณไฟโพงไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะคือสัญลักษณ์ของวิญญาณเร่ร่อนที่ยังไม่สงบ ทุกครั้งที่เห็นแสงไฟลอยวูบวาบกลางคืน คนโบราณจึงเตือนเสมอว่า อย่าเข้าไปใกล้ เพราะคุณไม่มีวันรู้เลยว่ามันคือไฟของคน หรือไฟของผีโพงกันแน่